คำว่าประเทศไทยสีขาวเนี่ยมันคือเป้าหมายสูงสุด เพราะเราต้องยอมรับจริงๆว่าบ้านเมืองเรามันมีปัญหา ไม่ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งสลับขึ้นมามีอำนาจ ท้ายที่สุดก็เข้าไปวังวน นะครับ บางคนเกลียดน้ำเน่าพอเข้าไปมีอำนาจ ก็เข้าไปอยู่ในน้ำเน่าอีกนั่นแหละ เพราะฉะนั้นทุกกระบวนการของชาติ มันไม่เคยได้รับการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจัง
สักวันหนึ่ง ดอกไม้บานสะพรั่ง สักวันหนึ่ง คนจริงจังจากหลากหลาย
ในช่วงที่สามนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญอาจารย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ
สักวันหนึ่ง คนด
ซึ่งเมื่อครู่นะคะอาจารย์ได้ทิ้งไว้คงตั้งคำว่าสุขเลว
ีทั้งหญิง
เลวทุกเลวหรืออาจจะช่วยทบทวนนิดนึงก็ได้นะคะ แล้ว มันมีผู้คนอีกมากมายเยอะแยะเลยตอนนี้เห็นความสุข แต่เขาประชาชนบอกว่ามันมันน่าจะเลวนะ <laughs> เป็นความสุขที่ทำได้แต่มันน่าจะเลว อย่างเรื่องคาสิโน
มันสุข อ่าคาสิโนคาสิโนมันก็เป็นเรื่องของสุขเลวที่เลวที่สุดละ นะคาสิโนเนี่ยมันเป็นอบายมุข นะเป็นอบายเนี่ยก็คือความไม่สบายความเลวร้าย นะ หายนะ มุขะคือหัวหน้าหัวหน้าแห่งหายนะหัวหน้าแห่งความเลวร้ายความเดือดร้อนความทุกข์ทรมาน แล้วคนก็จะอยากได้สุขเลวจากสิ่งเหล่านี้ นะอยากได้ผลประโยชน์ต่างๆซึ่งมันจะสุขแป๊บเดียวแล้วก็หมดแต่ว่ามันจะสร้างความเดือดร้อนเลวร้ายที่มาก นะ มันโอ้โห อบายมุขที่เลวร้ายมากเลยโดยเฉพาะการพนันนี่แหละคาสิโนการพนันเนี่ย หนึ่งมันทำลายเศรษฐกิจสองมันทำลายสังคมนี่แหละร้ายที่สุดสองอย่างทำลายเศรษฐกิจและสังคม ทำลายเศรษฐกิจคือคนส่วนใหญ่ไปเล่นกันสิ้นเนื้อประดาตัวน่ะเพราะ เจ้าบ่อนเจ้าของบ่อนเนี่ยเวลาเขาออกแบบเนี่ยเขาออกแบบให้เขาชนะเขาไม่ได้ออกแบบให้เขาแพ้ คนไปเล่นน่ะส่วนใหญ่จะแพ้จะเสียเงินเขาจะได้เงิน นะเพราะฉะนั้นก็ทำลายเศรษฐกิจแล้วหลายคนก็สิ้นเนื้อประดาตัว พอสิ้นเนื้อประดาตัวไปเนี่ยส่วนใหญ่จะทำลายสังคมต่อเนื่อง ทำลายสังคมต่อเนื่องคือเขาก็จะไป ทำชั่วได้ทุกเรื่อง ลักขโมยฉ้อโกงปล้นจี้ฆ่าได้หมดนะนะเรียกค่าไถ่อย่างเงี้ยนะทำได้หมดทุกอย่างแหละที่เป็นเรื่องเลวร้ายเพื่อที่จะให้ตัวเองได้เงินเนี่ยมาใช้จ่ายในชีวิตประจำวันมาเล่นการพนันต่อหรือมาใช้หนี้อย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าสิ้นเนื้อประดาตัวนะอย่างนี้เป็นต้นเขาไปทำชั่วได้ทุกเรื่องแค่เกิดสองอย่างนี้ขึ้นก็แย่แล้วนะประเทศอะนะถ้ามีการเล่นการพนันกันมากๆจะเป็นคนต่างประเทศก็ตามคนในประเทศก็ตามมาเล่นการพนันเนี่ยหมดเนื้อหมดตัวเนี่ยแล้วเดินไปตรงโน้นตรงนี้เนี่ยเขาพร้อมทำชั่วได้ทุกเรื่องเลยนะ เขาทำชั่วได้ทุกเรื่องนะเขาจะจับใครเรียกค่าไถ่ก็ได้ลักวิ่งชิงปล้นใครก็ได้จับใครเรียกค่าไถ่ก็ได้ นะเครียดมามากๆก็ทำร้ายคนอื่นก็ได้ทำร้ายตัวเองก็ได้ทำได้หมดเลย แล้วก็คิดดูสิลูกหลานเราไปโรงเรียนไปตรงนู้นตรงนี้หรือญาติพี่น้องเราเพื่อนฝูงเราคนในสังคมเราไปทำ กิจกรรมการงานตรงนั้นตรงนี้ไปท่องเที่ยวหรือไปทำกิจกรรมการงานตรงไหนก็แล้วแต่นะแล้วจะรู้ได้ไงว่าจะปลอดภัย เพราะว่ามันเต็มไปด้วยโจรผู้ร้าย นี่คือทำลายสังคมอย่างยิ่งโจรผู้ร้ายสามารถทำไม่ดีได้ทุกเรื่องเลยโอ้โหจับเรียกค่าไถ่ตอนไหนอ่ะนะทำร้ายคนตอนไหนนะลักวิ่งชิงปล้นอะไรทำได้หมดเลยอ่ะนะขายยาเสพติดขายเนื้อขายตัวทำชั่วได้ทุกเรื่องโอ้แย่เลยเป็นแก๊งคอลเซ็นเตอร์หลอกลวงเพื่อจะให้ได้เงินทองมาใช้นะมาใช้หนี้อย่างนี้เป็นต้นนะแถมโอ้โหบางทีเล่นเสียนี่นะ เล่นเสียไปเนี่ย ต้องไปยืมเงินยืมเงินในบ่อนนั่นแหละเป็นเงินนอกกฎหมายอ่ะนอกระบบนอกกฎหมายแล้วเวลาเล่นเสียต่อไปอีกจะต้องหาเงินมาคืนนี่ เวลาทวงหนี้ทวงโหดนะ เราก็จะเห็นการทวงหนี้โหดเลยในประเทศไทยอ่ะนะมันก็จะเกิดเหตุการณ์โอ้โหขนพองสยองเกล้านะมันจะเกิดเรียกว่า ข่าวอันน่าสะพรึงกลัวเนี่ยเกิดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเลยนะ ข่าวที่น่าสยดสยองเกิดขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลยแล้วจะเป็นยังไงข่าวน่าสยดสยองเกิดขึ้นเรื่อยๆใครจะมาเที่ยวประเทศไทยใครก็กลัวกันหมดนักท่องเที่ยวก็หายหมดเลยกลัวอันตรายอย่างนี้เป็นต้นแถมเป็นแหล่งฟอกเงินของคนชั่วด้วย โอ้เป็นแหล่งฟอกเงินของคนชั่วคนชั่วก็ฟอกเงิน นะ เดี๋ยวไปทำชั่วมาไป ลักขโมยฉ้อโกงมาไปขายของเถื่อนขายยาเสพติดค้าขายมนุษย์ หลอกลวงคนมาทำชั่วอะไรก็แล้วแต่มาก็เข้าไปในบ่อนการพนันนะไปแลกชิป นะ <coughs> ไปแลกชิปมาทำท่าเล่นได้เสียก็ว่ากันไปเสร็จแล้วก็อ้าวเสร็จแล้วก็เอาเงินไปแลกเอาเอาชิปเนี่ยไปแลกเงินกลับมาแค่นี้นะมันก็กลายเป็นเงินสะอาดแล้วเปรียบเสมือนเสมือนเงินสะอาดแต่จริงๆเงินสกปรกนะเงินบาปเงินทำชั่วมาทำผิดกฎหมายมาก็กลายเป็นเงินที่ถูกกฎหมายแล้วจ่ายภาษีเพียงเล็กน้อยก็กลายเป็นเงินที่ถูกกฎหมายหนึ่งทำท่าเล่นได้สองต่อให้เล่นเสียเล่นได้ก็แล้วแต่แต่ชิปที่แลกไปนั่นน่ะนะเอาเงินไปแลกแล้วได้ชิปมาแล้วก็ไปแลกเงินคืนมาอีกอย่างนี้เป็นต้นมันเป็นการฟอกเงินอย่างนี้ก็กลายเป็นเงินที่เสมือนเงินสะอาดแล้วเพราะงั้นคนชั่วก็ทำชั่วได้เยอะแยะไปหมดเลยนะเพราะว่ามีเงินมาทำชั่วอีกตั้งเยอะตั้งแยะทำชั่วไปก็ไม่ผิดกฎหมายอะไรก็ทำชั่วต่อข่มเหงคนอื่นเอาเปรียบคนอื่นอีกทุจริตต่ออีกก็ทำชั่วต่อได้ทุกเรื่องเลยโอ้โหทีนี้ก็ถึงเวลาเลือกตั้งก็ไปซื้อเสียงได้เยอะแยะไปหมดเลยหรือถึงเวลาเอาตัวเองมีความผิดก็ไปซื้อคนตัดสินตามกฎหมายไม่ให้ตัวเองผิดอย่างนี้เป็นต้นโอ้ แบบนี้ก็ทำชั่วไปทุกเรื่องเลยโจรผู้ร้ายเต็มไปหมดเอาไปจ้างคนมาทำชั่วต่ออีกเยอะแยะไปหมดเลยแบบนี้โจรผู้ร้ายก็เต็มบ้านเต็มเมืองแล้วใครจะมาท่องเที่ยวในประเทศไทย ใครคนดีๆคนที่เขาต้องการความปลอดภัยเขาไม่กล้ามา โอ้ก็เศรษฐกิจพังหมดส่วนในคนที่มาคือคนชั่วคนที่ชอบเล่นการพนันมาเล่นเสียก็ทำชั่วต่อในประเทศไทยตายเลยแบบนี้โจรผู้ร้ายเต็มบ้านเต็มเมืองเศรษฐกิจพังหมดแล้วใครจะไปลงทุนอะไรได้เนี่ยมาลงทุนในประเทศไทยก็ถูกข่มเหงเพราะว่าเนี่ยพวกมาเฟียทั้งหลายพวกคนชั่วทั้งหลายครองอำนาจหมด เขาก็ไม่กล้ามาลงทุนเพราะลงทุนก็ถูกข่มเหงเรียกเงินใต้โต๊ะอย่างงู้นอย่างงี้ไปต้นทุนเขาก็มันก็สูงขายก็ขายไม่ได้เพราะคนหมดเงินหมดทองไปหมดแล้วมันก็เจ๊งกันไปหมดแล้วเศรษฐกิจก็พังสังคมก็พังหมดเพราะงั้นเลวร้ายมากนะเรื่องของ อบายมุขเรื่องของการพนัน ไม่ว่า คาสิโนไม่ว่าการพนันออนไลน์การพนันออนไลน์ยิ่งโอ้โหเข้าถึงได้ไปทั่วเลยเข้าถึงบ้านเลยหมดเงินหมดทองแล้วก็เป็นโจรผู้ร้ายกันบ้านเมืองเต็มไปด้วยโจรผู้ร้ายแล้วก็หมดเงินหมดทองกันมันปัญหา มากมายมหาศาลพินาศประเทศนี่ล้มละลายและพินาศเลยเต็มไปด้วยความเดือดร้อนทุกข์ทรมาน
แม่
อันนี้คือสุขเลว
อาจารย์ <laughs> ตกใจเลยฟังอาจารย์เล่านี่อันนี้
สุขเลวทุกเลว
<coughs> สุขเร็วทุกเร็วนี่เป็นความคิดของ
ใช่
ระดับผู้นำประเทศเลยนะนี่ใช่ไหมคะ
เออก็นั่นแหละ
แล้วตะกี้ที่อาจารย์เล่าถึงสังคมใสๆ แบ่งปันกันเป็นชาวบ้านแล้วก็กลุ่มสังคมเล็กๆแล้วจะไปสู้เขาไหวเหรอคะอย่างนี้ในอย่างเงี้ย่ยังไง
ก็ร วมแรงร่วมใจกันทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆร่วมแรงร่วมใจกันทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ
อ่า
สังคมเลวก็จะสุขเลวทุกเลวก็จะทำลายสังคมไปเรื่อยๆพินาศไปหมดนะถ้าปล่อยเขาทำไปอย่างนั้นแล้วจะมีกลุ่มดีนี่แหละเขาเป็นตัวอย่างว่ามาแบบนี้สิ
อ๋อ
มาแบบนี้สิ พอเขาเห็นความเดือดร้อนมากๆแล้วเขารู้ทางออกแล้วเขาจะมาแบบนี้มาแบบหยุดชั่วทำดีทำจิตใจให้ผ่องใสด้วยอริยสัจสุดประเสริฐเรียกว่าอริยธรรมแบบนี้ไปเป็นลำดับลำดับลำดับนะมาสร้างเศรษฐกิจที่ดีอย่างเงี้ยของดีราคาถูกซื่อสัตย์มีน้ำใจแบบนี้นะมาทำกสิกรรมไร้สารพิษมาทำอาหารดีสุขภาพดีเป็นแก่นเป็นแกนของชีวิตไปแล้วก็สิ่งดีๆอื่นๆก็ทยอยสร้างกันขึ้นไปอย่างนี้เป็นต้นแล้วก็เกื้อกูลกันช่วยเหลือกันไปแบบนี้มันก็จะเกิดความเจริญขึ้นไปอยู่เย็นเป็นสุขให้เขาเห็น
อืม
ทีนี้พอเราทำแบบนี้ไปเราอยากให้อันนี้กระจายไปได้เร็วก็ไม่ยากหรอกก็ต้องไปช่วยกันล้อมรวมพลังกันไปกำจัดอำนาจของคนชั่ว นะช่วยกันปราบฤทธิ์ของคนชั่ว ถ้าปราบฤทธิ์คนของคนชั่วลงไปนะได้ปราบฤทธิ์คนชั่วได้สิ่งดีๆนี้จะกระจายไปทั่วประเทศไทยเลย แต่ตอนนี้สิ่งดีๆกระจายไปยากเพราะว่าคนชั่วที่เขาบริหารอยู่เนี่ยในรัฐสภานี่เขาไม่เอาไป
อืม
ทำให้เกิดประโยชน์ต่อสังคมประเทศชาติมันก็ไปไม่ได้นะเพราะว่าเขามีอำนาจในการบริหารทั้งนโยบายทั้งกฎหมายทั้งนโยบายทั้งงบประมาณทั้งบุคลากรทุกอย่างเนี่ยเขามีอำนาจที่จะบริหารได้หมดนะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาก็ไม่เอาสิ่งดีๆนี้ไปเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเพราะว่ามันจะเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมแล้วทำให้เขาเสียประโยชน์ส่วนตัวเขา นะแต่จริงๆแล้วเขาจะได้ประโยชน์ถ้าเขาทำแบบนี้เขาก็ได้กุศลเยอะเขายิ่งอยู่เย็นเป็นสุขแต่เขาเข้าใจไม่ได้เขาจะกอบโกยผลประโยชน์เข้าสู่ส่วนตัวเขาผลประโยชน์ทั้งโลกเพราะฉะนั้นเขาไม่เอาอันนี้ไปเพราะฉะนั้นถ้าอยากจะให้เกิดเร็วก็ช่วยกันปราบ พวกนักการเมืองชั่วในสภาช่วยกันปราบฤทธิ์ของเขาไม่ได้ไปเข็นฆ่าทำร้ายชีวิตเขาหรอกแต่ปราบฤทธิ์ของเขา พระพุทธเจ้าก็สอนไว้วิธีปราบก็คือติคมประนามประจานนะลงโทษทางกฎหมายทางกฎสังคม ช่วยกันทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆคนชั่วจะแพ้ คนชั่วจะพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆเขาจะถูกลงโทษทางกฎหมายทางกฎสังคมไปเรื่อยๆคนมีปัญญารู้มากเข้ามากเข้าก็จะไม่เลือกเขาไม่สนับสนุนเขาแล้วก็ช่วยกันปราบ อำนาจชั่วของเขาฤทธิ์ชั่วของเขาพอฤทธิ์ชั่วเขาถูกปราบไปนะคนดีจะเข้าไปบริหารบ้านเมืองทีนี้ก็ส่งเสริมคนดีเข้าไปบริหารบ้านเมืองก็เอาสิ่งดีๆนี้ไปช่วยเหลือสังคมประเทศชาติ
อืม
นะประเทศชาติเราก็อยู่เย็นเป็นสุข
ค่ะ ในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมานี้นะคะ ที่ไปเอ่อ ไปที่เรียกว่าไป <coughs> บอกเล่าให้ประชาชนรับทราบว่าความเลวความดีความเลวเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะคะ สุขเลวเป็นอย่างนี้อย่างนี้ที่อาจารย์เล่ามาเกือบหนึ่งปีนั่นแหละค่ะ
อืม
ได้รับความเอ่อได้รับการร่วมมือสนับสนุน จากพลังของคนกลุ่มที่มีจิตใสๆมีพลังสีขาวมากน้อยอย่างไรไหมคะ จนถึง วันนี้ค่ะ
เท่าที่เราประเมินสองปีนี้นะที่เราขับเคลื่อนมาเนี่ยนะ
อืมสองเกือบสองปีค่ะ
อาจารย์ว่าเราประสบความสำเร็จมากทีเดียวแหละนะมีความเจริญขึ้นเราประสบความสำเร็จมากขึ้นมากขึ้นมีพี่น้องประชาชนคนดีมีปัญญาในประเทศไทยนั้นเข้าใจสิ่งนี้มากขึ้นแล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกันมากขึ้นช่วยกันออกมาต่อต้านสิ่งเลวร้ายล่าสุดนี้ช่วยกันโอ้โห ต่อต้านจริงๆช่วยกันต่อต้านมาเป็นลำดับลำดับแล้วล่าสุดช่วยกันต่อต้านอบายมุขนี่โอ้โหคนดีคนมีปัญญามีความกล้าทุกองค์กรทุกภาคส่วนออกมาช่วยกันจนนะ
อืม
คนชั่วต้องล่าถอยไปเลยนะอบายมุขที่ต้องล่าถอยไปเลยอย่างนี้เป็นต้นถ้าคนดีเราช่วยกันทำอย่างนี้ต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่องไปอีกนี่นะอบายมุขก็ต้องพ่ายแพ้การพนันออนไลน์คาสิโนก็ต้องพ่ายแพ้ไปหรือสิ่งเลวร้ายอื่นๆก็ในยะเดียวกันเขาก็ต้องพ่ายแพ้ไปในที่สุด
อืม อืม
นะโดยเฉพาะถ้าเราแต่ละท่านเนี่ยถ้าเพิ่มอริยธรรมให้มากขึ้นมากขึ้นในส่วนตัวก็เพิ่มอริยธรรมให้มากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นในแต่ละประเด็นแต่ละประเด็นให้เจริญขึ้นเจริญขึ้นนะจะมีฤทธิ์มากเลยในการทำให้ศัตรูพ่ายพระพุทธเจ้าตรัสว่าเป็นพลังศัตรูพ่ายเป็นพลังแห่งชัยชนะที่แท้จริงเพราะฉะนั้น
อืม
ถ้าคนดีสานพลังกันมากเท่าใดเท่าใดเนี่ยเพิ่มอริยธรรมขึ้นไปติคมประนามประจานลงโทษคนชั่วทางกฎหมายทางกฎสังคมนะทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยอันนี้แหละ เขาก็จะพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆคนชั่วจะพ่ายแพ้ไปเรื่อยๆคนดีจะชนะไปเรื่อยๆแล้วก็จะนำสิ่งดีๆไปสู่สังคมประเทศชาติด้วยจิตใจที่ผ่องใสด้วยความสุข
อืมแล้วก็ประเทศสีขาวตามที่ว่าคาดหวังกันไว้
อ่า ใช่ก็จะเป็นประเทศสีขาวอย่างแท้จริงเลยนี่ประเทศสีขาวอย่างแท้จริงเป็นอย่างนี้
ก็เกิดขึ้นได้จริง อืม อืมค่ะก็เห็นว่าท่านอาจารย์จะมีคิวไปอีกอีกอีกที่หนึ่งนะคะต้องเอ่อดิฉันจะขอพอจะสรุปตอนท้ายอย่างนี้นะคะว่าอาจารย์ก็ได้แจ้งได้บอกแล้วเนาะว่าเอ่อก็มีพลังของความเอ่อหลายหลายหน่วยงานนะคะของชาวไทยนะคะจากจากทุกสารทิศเลยนะคะที่ไปร่วมพลังกันล่าสุดเมื่อวันที่เก้านี้ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
ก็ทุกหน่วยงานเลยนะคะไม่ว่าองค์กรทางศาสนานักวิชาการหลายจุดมันทำให้เรากลับมามองว่าแท้จริงแล้วพลังสีขาวใสๆอย่างที่บุที่ที่เราได้คิดว่าไม่ใช่มีแค่ชาวอโศกหรือในกลุ่มของตลาดอริยะที่เราทำกันทำซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะตอนนี้ปรากฏว่ามีพลังขาวใสสะอาดนะคะที่จะร่วมพลังกันมากขึ้นมากขึ้นเพิ่มมากขึ้นมากขึ้นที่จะช่วยกระจายความสีขาวให้แก่ประเทศค่ะท้ายนี้อาจารย์มีอะไรเสริมอีกไหม
ตอนนี้กำลังเป็นไปได้ดีนะคนดีกำลังสานพลังกัน
เป็นไปได้ดีแล้วนะคะ เป็นความหวัง
กำลังเป็นไปได้ดีนะคนดีมีปัญญามีความกล้านะก็กำลังสานพลังกันถ้าคนดีช่วยกันไปเรื่อยๆแบบนี้นะเราให้ปัญญากันไปให้ปัญญาให้ความกล้ากับคนดีคนดีมีปัญญามีความกล้าในการปราบสิ่งที่ไม่ดีในการส่งเสริมสิ่งที่ดีช่วยกันทำไปเรื่อยๆสานพลังกันไปแบบนี้ความเจริญที่แท้จริงประโยชน์สุขที่แท้จริงก็จะเกิดขึ้นกับสังคมประเทศชาติ
ค่ะก็คงจะต้องจบที่ว่าพลังดีมีแล้วนะคะสร้างสร้างพลังดีมาแล้วนะคะโดยเฉพาะตอนที่สองนะคะรายละเอียดอยู่ตอนที่สองนะคะและที่สำคัญคนดีต้องมีความกล้านะคะก็ ติดตามช่วยสานพลังแล้วก็มารวมพลังกันต่อนะคะที่จะลบสิ่งไม่ดีสิ่งเลวร้ายออกจากประเทศเราไปและท้ายที่สุดประเทศเราก็จะเป็นประเทศสีขาวเป็นตัวอย่างให้โลกได้ต่อไปค่ะขอบพระคุณท่านอาจารย์นะคะ
อ้าวสาธุ
ค่ะขอบพระคุณท่านผู้รับชมทุกท่านค่ะเจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
สักวันหนึ่ง ดอกไม้บานสะพรั่ง สักวันหนึ่งคนจริงจังจากหลากหลาย สักวันหนึ่งคนดีทั้งหญิงชาย จะเกิดขึ้น มากมายเต็มแผ่นดิน สักวันหนึ่งความรักคงครองลา สักวันหนึ่งความเมตตาคงเปี่ยมชีวิน สักวันหนึ่งคุณธรรมคงคู่ธานิน แล้ววันนั้นเราคงสิ้น คนแรงน้ำใจ
สักวันหนึ่ง ดอกไม้บานสะพรั่ง สักวันหนึ่งคนจริงจัง จากหลากหลาย สักวันหนึ่ง คนดีทั้งหญิงชาย จะเกิดขึ้น มากมายเต็มแผ่นดิน สักวันหนึ่ง ความรักคงครองลา สักวันหนึ่งความเมตตาคงเปี่ยมชีวิต สักวันหนึ่งคุณธรรมคงคู่ธานิน แล้ววันนั้นเราคงสิ้น คนแรงน้ำใจ